สวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ 16-23 ไพ่ยิปซีอยากบอกอะไรวันจันทร์ติดตามรับชมรับฟัง นะ ริ้นรัวริ้นพันกันสุดๆ ช่วงนี้เตรียมตัวรับทรัพย์จับเงินก้อนข่าวดีมาแล้วเด้อคนวันจันทร์จ๋า บอกเลยว่าความสุขความสำเร็จข่าวดีรวมไปถึงการได้รับการยอมรับ อัศวินขี่ม้าขาวถือถ้วยใส่ชุดคลุมสีแดงมาขนาดนี้ถือไม้เท้าฉลองชัยชนะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสประสบความสำเร็จ การได้รับการยอมรับ มันเป็นจังหวะที่คนวันจันทร์ได้พิสูจน์ฝีมือในเรื่องของผลงาน การกระทำศักยภาพต่างๆ ตอนนี้รอคอยความสำเร็จได้เลยนะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน พิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จ ตัวเราเองก็ชื่นใจ แล้วมิหนำซ้ำยังมีคนให้การยอมรับ มีคนให้การนับถือ แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของเราด้วย เพราะฉะนั้นอย่ากลัว อย่ากังวล ใจดีสู้เสือนะคะ แล้วมันมีไพ่ The World เข้ามาด้วย โอกาสความสำเร็จ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล หรือมีคนทาบทาม การได้รับการโปรโมท ดังนั้น เรื่องการงานดีการต่างประเทศโดดเด่น สัญลักษณ์ของสองไม้เท้า การต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาโดดเด่น ใครจะไปเมืองนอก ใครจะบินไปทางไกล อยากจะย้ายประเทศ อยากจะไปทำงาน อยากจะไปเรียนต่อได้ทั้งหมด การประเทศโดดเด่น แล้วก็ ใครที่ทำงานกับต่างชาติต่างภาษาช่วงนี้ค่อนข้างดีมากๆ รวมไปถึงเรื่องของออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์ ขายของออนไลน์ได้ทั้งหมด เสื้อผ้าของกินต่างๆ เน้นไปที่เรื่องเสื้อผ้ากับเน้นไปที่เรื่องของกิน กับอีกอันนึงก็คือเรื่องของการขายอาหารสัตว์ หรืออะไรที่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ย เกี่ยวกับการดูแลสัตว์ ช่วงนี้เนี่ยธุรกิจนี้ปังและได้รับการยอมรับสำหรับคนวันจันทร์ ความรักคนโสดมีโอกาสได้เจอรักผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ถามว่าดีไหม ดี อาจจะมีความต่าง เพราะว่าความหมายไพ่เนี่ย 1 อายุต่างกัน ช่วงวัยต่างกัน ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมก็ได้ แต่มองแล้วว่าเป็นคู่ครองที่ดีที่ช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ ไม่มีปัญหา แต่เข้ามาแล้วคุยกันแล้วไม่ต้องรีบร้อน ให้เวลาค่อยๆพิสูจน์การกระทำและคำพูด แต่มองว่าได้เจอคู่ครองที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีความต่าง ส่วนใครที่ มีประเด็นกับคนเก่าๆ คนเก่าๆอาจจะกลับมาง้อ อาจจะกลับมาขอคืนดี อาจจะกลับมาขอโอกาสก็ได้ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่ระมัดระวังการจับปลาสองมือ หรือช่วงนี้มีเรื่องให้ทะเลาะกันผิดใจกัน ความเห็นค่อนข้างต่างกัน หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดเพื่อนติดฝูงติดเข้าสังคม การเงินช่วงนี้ดี หวยออนไลน์โดดเด่น บอกเลยนะ ออนไลน์หรือต่างประเทศบินไปลาว บินไปฮานอยนะ หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับออนไลน์ค่อนข้างโดดเด่นชัดเจน โชคลาภมาจากสัตว์สี่เท้า งวดนี้มีโอกาสถูกหวย เลขมงคลคือเลข2 เลข4 และเลข8 สีมงคลคือสีขาวและสีแดง ในช่วงสัปดาห์นี้ทำอะไรก็จะสำเร็จทำอะไรก็ปังปุริเย่ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย บอกเลยนะว่าเหนื่อยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่า แสดงว่าการทำมาหากิน การเงินต่างๆเนี่ยมันจะต้องลงแรง ไพ่ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องออกแรงหรือมาจากงาน แต่เผอิญมันมีโชคลาภแบบฟลุกๆ เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับโชคลาภก็โดดเด่นดังนั้นเนี่ยน้ำพักน้ำแรงก็ได้เงิน โชคลาภก็ได้เงินสำหรับคนวันจันทร์ปังปุริเย่มาก แล้วก็ก่อนหน้านี้ ทะเลาะกับใคร มีปัญหากับใคร มีโอกาสจะกลับมาปรับความเข้าใจกัน หรืออะไรที่รอการเคลียร์การสะสาง เคลียร์ได้จบได้ ช่วงนี้น้ำหนักตัวขึ้นนะ น้ำหนักตัวขึ้นนะ จะอ้วนขึ้นนะ แลดูอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะ ระมัดระวังปวดหลัง ปวดต้นคอ ปัญหาที่เกี่ยวกับหัวใจและทรวงอกและกระดูกสันหลัง ใครที่มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันหัวใจ อันนี้ต้องตรวจต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเทพเจ้าสายจีน บูชาองค์เจ้าพ่อเสือได้ เทพเจ้าสายแขก บูชาองค์พระแม่อุมาเทวี ช่วงนี้ทำบุญที่เกี่ยวกับสัตว์ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวเร่ร่อนจรจัด แล้วจะช่วยเสริมดวงเสริมบารมี ยังไงในช่วงสัปดาห์นี้ 16-23 คนวันจันทร์มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการยอมรับได้ชื่นชมความสำเร็จ และจะก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้อย่างแน่นอน ดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท ทักแชทเพจ Facebook Somma Taro ค่ะ